หน่วยงานของกระทรวงมหาดไทย กระทรวงมหาดไทยฮะท่านผู้ชมครับ เรายื่นไปทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ทั้งปลัดกระทรวงมหาดไทยทั้งอธิบดีกรมการปกครอง ทั้งผู้อำนวยการกองส่งเสริมองค์กรศาสนาอิสลามและกิจการฮัจญ์ที่อยู่ในกระทรวงมหาดไทย ในเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นการสอบถามว่า ทำไมมีการตั้ง การใช้พรบ ฮัจญ์ ปีห้าเก้า โดยย้าย กิจการฮัจญ์จากกรมการศาสนามาอยู่กรมการปกครองแต่พอภาคปฏิบัติกับมีการตั้งกองสนับสนุนอิสลามและกิจการฮัจญ์อยู่ในกรมการปกครอง ไปรวมกองสนับสนุนอิสลามรวมไปอยู่ด้วยเลยโดยไม่มีกฎหมายรองรับ ออกหนังสือถึงผู้ว่า ราชการจังหวัดทุกจังหวัดนายอำเภอทุกอำเภอกำนันทุกกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกผู้ใหญ่บ้าน สำนักเทศบาลทุกที่หน่วยงานรัฐวิสาหกิจทุกที่ ให้สนับสนุน ให้สนับสนุนการสร้างมัสยิดทั่วประเทศตามพรบอิสลามปี สี่สิบ ใช้หน่วยงานภาครัฐ ทุกที่ ออกโดยกองผู้อำนวยในกองส่งเสริมกิจการ อิสลามและกิจการฮัจญ์ โดยกรมการปกครองแบบนี้แล้วทำให้ บางจังหวัดบางตำบลบางอำเภอ เกิดปัญหา เพราะมีการไปตั้งมัสยิดในชุมชนชาวพุทธจนมีการร้องเรียนกันจนเกิดปัญหาขึ้นมาเพราะมันผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญไปตั้งมาโดยที่ไม่ได้ทำประชาวิจารณ์ในพื้นที่ แต่ไม่มีการรับผิดชอบและยังมีอีกหลายเลยเรื่อง ตามเอกสารที่มานะฮะวันนี้ไม่ได้วันนี้ก็เลยให้เห็นแค่บางส่วนก่อน แต่ รัฐมนตรีมหาดไทย โยนไปว่าคำตอบคือให้ไปถามอธิบดีกรมการปกครอง ปลัดกระทรวงไทยโยนไปว่าไปถามอธิบดีกรมการปกครอง อธิบดีกรมการปกครองโยนไปให้ไปสอบถามรอคำตอบจากกองกองกองส่งเสริมองค์กรศาสนาอิสลามและกิจการฮัจญ์ นี่เรายื่นแต่วันที่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าหนักเลยฮะตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนู่นเลยฮะ แต่ ทุกอย่างเรื่องโยนไปที่กองสนับสนุนอิสลามและกิจการฮัจญ์ทั้งหมดที่อยู่ในกรมการปกครองฮะเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ จนถึงวันนี้วันที่สิบหกจะเข้าย่างเข้าวันที่สิบเจ็ด เดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก จะครบเก้าเดือนแล้วฮะ ครบเก้าเดือนแล้วฮะไม่ได้ครบจะครบครบเก้าเดือนแล้วฮะ ยังไม่มีคำตอบออกมาสักเรื่องเลยครับ โยนไปหมดไปลงอยู่ที่กองสนับสนุนอิสลามและกิจการฮัจญ์ในเรื่องต่างๆที่สอบถาม ไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์กุรอานที่สอนแล้วมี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 ภัยอยู่สองร้อยกว่าหน้าเรื่องนี้จะแก้ปัญหายังไง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโควต้าที่ให้เฉพาะอิสลามมากกว่าคนพุทธมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมายพรบฮัจญ์กฎหมายพรบอิสลามที่ออกมาแล้วเนี่ยขัดกับรัฐธรรมนูญหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ แผนตาลาที่ตำบงที่เกิดขึ้น นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการอ้างพรบฮัจญ์ปีพรบอิสลามปี สี่สิบ แล้วทำให้เกิด ตาฮาลานมาหากินกับคนไทยทั้งประเทศ ไม่ว่าเป็นการใช้หน่วยงานภาครัฐทำงานให้ ไม่ว่าจะเป็นการให้โควต้า เรียนฟรีโควต้าทำงาน มีโควต้าให้ ทุกเรื่อง ไปรวมอยู่ในกองศูนย์กิจการไปไปโยนไปให้กองศูนย์อิสลามกิจไปไปลงไปที่กองส่งเสริมองค์กรศาสนาอิสลามและกิจการฮัจญ์ แต่ไม่มีคำตอบหมดเลยฮะ ไม่มีคำตอบหมดเลยฮะนี่คือการกระทำของกระทรวงมหาดไทยทั้งหมดฮะ